유난히도 캄캄.
พี่แบงค์ครับพี่แบงค์วันนี้เราจะไปไหนกันเอ่ย
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ วัดโบสถ์ครับ
มันอยู่ตรงไหนอะครับไปยังไงอะ
มันอยู่ที่ตำบลกระบือครับอำเภอสามโคกนะครับจังหวัดปทุม นะครับเรากำลังจะเดินทางกันไปที่นั่น
เรามาจากที่ไหนครับพี่
เรามาจากมิตซู Able มอเตอร์ปากเกร็ดครับ
ถ้าเราออกจากมิตซู Able ปากเกร็ดเนี่ย เราจะไปยังไงดีอะครับ
ถ้าออกจากโชว์รูมเลยครับเราก็มุ่งหน้าตรงมาที่ห้าแยกปากเกร็ดนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเพื่อขึ้นสะพานพระราม4ตรงไปทาง ถนนกาญจนาภิเษกครับ แล้วก็วนซ้ายเพื่อกลับรถไปทางมุ่งหน้าไปทางบางปะอินครับผม
อ๋อไกลไหมครับพี่แบงค์
แปลว่า
ก็คาดว่าการเดินทางน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงครับจากที่นี่นะฮะ
อ๋อพี่แบงค์ครับบอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่าวันนี้เรากำลังนั่งรถอะไรไปวัด
ครับ นี้เรากำลังนั่งอยู่บนรถ ปาเจโรสปอร์ต นะครับตัวเป็นตัวพิเศษก็คือ Elite Edition
ครับผม
นะครับ
พิเศษยังไงอะพี่
เรา ข้อพิเศษของมันก็คือที่เห็นจุดเด่นๆเลยครับที่เรากำลังนั่งอยู่ก็คือเบาะ นะครับเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะครับ
อ๋อ
ที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าโคเล่โมดูเล่นะครับ
อ๋อว้าว
เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับ
เอ็กเซนดีมากเลยนะครับพี่แบงค์
ครับ แล้วก็ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับซึ่งตัวธรรมดาทั่วไปเนี่ยรู้สึกจะเป็นสีดำล้วนแล้วก็โมเล่โคดูเล่ที่สะท้อนความร้อนนะครับมันก็จะมีเฉพาะแถว1และแถว2ด้วย
ใช่ อ๋อ
นะครับ
ดีเลยอ่ะบางยี่ห้อเขาให้แค่ เบาะนั่งคนขับกับ
ใช่
เบาะนั่งข้างหน้านั่นเอง
แต่ว่าปาเจโร่เราให้ทั้งแถว1และแถว2เลยครับ
ว้าวดีมากดีมาก อันนี้ชอบอันนี้ชอบ ทำไมคุณพี่แบงค์ถึงใช้รถปาเจโร่สปอร์ตขับไปอะครับ
ที่เลือกรถคันนี้มาเพื่อปาเจโร่ครับเป็นรถที่ขับทางไกลยิ่งขับยิ่งสนุก เหมือนยิ่งขับแล้วแบบว่า ความเร็วมันได้ครับความนิ่มนวลได้แล้วก็การเก็บเสียงดีมากครับ
อีกอย่างมันมีคนนั่งไปด้วยได้หลายคนครับ
อืม
ใช่ครับลองดูไม่เชื่อลองดูข้างหลังได้ครับ
โอ้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วบรรทุกคนหนักๆอย่างนี้ไม่ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมจริงๆแล้วรถจริงๆถามว่าหนักไหมมันหนักอยู่ครับแต่ว่าด้วยเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะที่สูงนะครับ กำลังเครื่องได้ครับมันก็เลยไม่ถึง กับว่าเป็นการกินน้ำมันมากเกินไปแล้วก็ได้เกียร์ออโต้8 speed มาช่วยครับ ข้อดีของมันคืออัตราการเร่งดีครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยค่อนข้าง smooth มากนะครับ
แสดงว่ามีแปดเกียร์นี่ต้องประหยัดน้ำมันมากมากเลยแน่ๆเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับอันนี้เราก็ถึง ทาง
ตอนนี้เรากำลังจะถึงบางบัวทองครับ
อ๋อกาญจนาภิเษกใช่ไหม
กำลังข้ามสะพานไปทางบางบัวทองเพื่อที่จะไปกาญจนาภิเษกครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็ประมาณ 1 ใน 4ของเส้นทางแล้วเนาะ
ใช่ครับประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ พวกเราทีม B1 Able Motor ปากเกร็ดครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ วัด
วัดโบสถ์
วัดโบสถ์
โบสถ์ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ วัดโบสถ์
ตำบลอะไรนะกล้อง
ตำบลกระบือค่ะ
อำเภอครับ
อำเภอสามโคกค่ะ
เอ้ยใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
จังหวัดอยู่ที่จังหวัดปทุมครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวมีอะไรด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับ
พี่แบงค์สรุปสิ อ่าฮะ ป่ะเราไปดูด้านในกัน
อันนี้คือหลวงพ่อโสธรค่ะ ปางนั่ง <laughs> บอกทำไม
มีปางยืนด้วยเหรอ มีปะ จริงเหรอ
ก็เห็นเขานั่งอยู่
พี่ไม่เคยเห็นมีปางยืนนะหลวงพ่อโสธร
Yo, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass it?
มาถึงวัดแล้วครับเราก็ต้องไหว้งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าต้องทำยังไงบ้างด้านใน
Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
โอเคค่ะ วันนี้เราก็
วันนี้เราได้ไหว้พระกันแล้ว อะไรอีก
ใช่ครับ ให้อาหารปลา
ไหว้พระ
ให้อาหารปลาครับ
ใช่ครับแล้วก็
ทำ
กิน
เราไป
บุญทำทานแล้วก็กินของ
ก๋วยจั๊บ
ใช่
เราเองไปแล้วด้วย เราก็อิ่มกันแล้วตอนนี้มีของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย
นิดหน่อยครับ
ครับ นิดหน่อย ก็เดี๋ยววันนี้เราจะขอลาที่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมครับว่า
<laughs> สำหรับแคมเปญและโปรโมชั่นของโชว์รูมเรา
แคมเปญของเราตอนนี้ ปาเจโร่สปอร์ตที่เราขับมาไม่ว่าจะเป็นรุ่นปกติหรือ
ใช่ ครับ
Elite Edition อะไรพวกนี้เรามีดอกเบี้ย 0% ให้ครับ
ใช่ครับขอเน้นเลยครับว่าเป็น 0%
0% ครับ
เกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่นถ้าสนใจยังไงครับก็
ใช่
เรามีเบอร์โทร
ติดต่อมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ
ด้านล่างใต้คอมเมนต์ครับ นะครับแล้วก็วันนี้สำหรับวันนี้พวกเราครับ3คนนะครับ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืม
อย่าลืม กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ฝากด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวอีกครับ